สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ ตอนนี้ตอนเช้าวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นะคะ เพนและน้องคำแพงมาทักทายสบายดี FC ทางช่องเนาะ เพื่อที่จะนำแนวทางฮานอยเนาะค่ะ ของสามเซียนสามอาจารย์นะคะ มาฝากมาต้อน FC ทั้งช่องค่ะ ก็คือของพี่พหัส ของเซียนเชียงใหม่ ของเซียนโคราชนะคะ แนวทางฮานอยเด้อค่ะ แต่ขาดบ่ได้นะคะ เพ่นจะไปขอกับน้องปอเปียะให้ FC อีกเนาะค่ะ เมื่อวานนี้เนาะ เพ่นเสียดายแฮงเนาะค่ะ ขอหลานแต่ว่าบ่ซื้อให้หลานจักบาทเนาะ FC มีผู้ใดถืกแน่ค่ะ ขอเสียงเด้อค่ะเนาะ น้องคำแพง ทำอะไรอยู่ตรงนั้น รองเท้าก็ไม่ใส่นั่น รถมานั่น มา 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 เข้ามา มันแดดฮ้อน มันบ่แดดซื่อๆ เด้อนี่ มันเอาเด้อนี่ มา เข้ามาเร็ว เดี๋ยวไปถามปอเปี๊ยะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมีอาเดือนอยู่ด้วยนะ เอ้า หนีแล้ว <laughs> ล่างนะ จ้า สวัสดี เดือนสกาว
สวัสดีค่ะ
นี่ช่องเดือนสกาวเนาะ คงจะมี
40 เม็ดเดียวเลย
40 บ่ อีหลีนี่
แม่น
FC หวยใหญ่แม่นบ่
40 60 เลย
40 60 เนาะ อาเดือนถืกมาสามงวดติดกันแล้วเนาะ งวดนี้เพิ่นให้มา 40 60 เด้อ FC นี่ค่ะ ปอเปี๊ยะครับ ขอบคุณนะครับ เมื่อวานนี้ เพิ่งล้างหน้า ขอบคุณนะครับ ที่บอกเลข FC ช่องน้องคำแพงถูกนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ใจดีไหม ใจดี
ใจดีเพราะอะไร
ใจดีเพราะอะไรวันนี้ ไม่มีพัดลมนะวันเนี้ย
ใจดีเพราะอะไร
<laughs> เพราะพ่อ อ๋อ วันนี้ใจดีเพราะพ่อ
ยายก็ด่าพ่ออย่างเดียว
โอ้ ยายก็ด่า
อย่างเดียว ยายก็ด่าพ่ออย่างเดียว ด่าพ่อ พ่อไม่รู้เรื่องนะดิ
บอก เอา วันนี้อารมณ์ดี จะชอบตัวไหนนะ วันนี้ปอเปี๊ยะชอบตัวไหนนะ บอก FC หน่อยครับ ชอบตัวไหนครับ นะ ฮานอยวันนี้ชอบตัวไหนครับ
225
ฮานอยเหรอ
1259 12 กับ 59 เพราะว่าเมื่อวันนั้นก็บอกสี่ตัวแล้วก็ออก 57
259
1259 ฮานอยเนาะ
จากปอเปี๊ยะนะครับ
ถูกไหม ถูกไหมวันนี้
เดี๋ยวจะไปซื้อตามอยู่หรอก
ถูกนะ
เดี๋ยวจะไปซื้อตามอยู่หรอก
ถูก เมื่อวานนี้ก็บอกสามครั้งแล้วเนาะ ถามครั้งไหนก็ถือครั้งนั้นเนาะ ปอเปียะบอกฮานอยเนาะ เมื่อวานนี้แตกสองน้อยเลยค่ะ บอกสามตัวค่ะ FC นี่ค่ะ ขอบคุณนะครับ ที่บอกตัวเลข FC วันนี้ ขอให้มันๆ คือเก่าเนาะค่ะ 1259 เนาะค่ะ FC 1259 เนาะ 12 กับ 59 เนาะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นหน้าจอให้ค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขกันต่อนะคะ ว่าแนวทางของสามเซียนสามอาจารย์ได้ตัวใดเนาะ โอเคค่ะ มาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ นี่ค่ะ แนวทางเนาะค่ะ ฮานอยของเซียนโคราชเนาะค่ะ ของเมื่อวานนี้ค่ะ FC นี่ค่ะ ให้มาวิ่งรูด 1 กับ 8 เนาะ มาที่ 1 เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ ของเซียนโคราชเนาะค่ะ จับคู่บ่เข้าค่ะนะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ฮานอยวิ่งรูด 2 กับ 3 เนาะค่ะ 2 กับ 3 ค่ะ มาทั้ง 2 มาทั้ง 3 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดจับคู่เข้าที่ 23 นอย VIP เนาะค่ะ FC ส่วนของพี่พหัสค่ะ ให้ 1 กับ 2 ค่ะ มาที่ 1 เนาะค่ะ ก็คือ เอา ไปขีดอีกอย่างหนึ่ง 1 ก็มา 2 ก็มาเนาะค่ะ FC <laughs> เป็นเขียนขีดผิด ให้ 1 กับ 2 มาทั้งสองตัวเนาะ ก็จับคู่เข้าน้อยเดียวก็คือ 23 เนาะค่ะ FC เนี่ยค่ะ ตามนี้เนาะ เพราะว่า 1 มาเมื่อวานนี้ออก 01 น้อยพิเศษเนาะ เนี่ยค่ะ ส่วนของปู่ 40 เนาะค่ะ 0 กับ 9 เนาะค่ะ มาทั้งสองตัว จับคู่เข้าที่น้อยปกติก็คือ 94 นะคะ FC 94 น้อยปกติเนาะ นี่ค่ะ เอา ได้เบิ่งของเมื่อวานนี้กันแล้วเนาะ มาต่อของมื้อนี้กันเลยค่ะ มาเอาแนวทางเด็ดๆ ของสามเซียนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชค่ะ วันที่ 16 กรกฎาคม 2566 เนาะค่ะ วิ่งรูด 1 กับ 9 นะคะ 1 กับ 9 ค่ะ เด่นที่ 1 รอง 9 เนาะค่ะ จับคู่ให้ 12 13 14 19 91 92 93 94 เนาะ เน้นให้ที่ 12 แล้วก็ 18 แล้วก็ 19 เนาะค่ะ แล้วก็ 93 นะคะ เน้นที่สี่คู่นะคะ แนวทางฮานอยเนาะ ของเซียนโคราชวิ่งรูด 1 กับ 9 นะคะ เด่นที่ 1 รอง 9 นะคะ จับคู่ให้ 19 12 13 18 19 91 92 93 94 นะคะ เน้นที่ 12 แล้วก็ 18 19 แล้วก็ 93 เนาะ ตามนี้เนาะค่ะ ได้แล้วมาต่อของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ให้มาวันนี้เนาะ ฮานอยวิ่งรูด 2 กับ 3 เด่นที่ 3 รอง 2 เนาะค่ะ จับคู่ให้ 21 23 24 28 31 34 38 แล้วก็ 39 เนาะค่ะ เน้นที่ 21 แล้วก็ 23 34 แล้วก็ 38 เนาะ FC เนาะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่นะคะ วิ่งรูด 2 กับ 3 ค่ะ เด่นที่ 3 รอง 2 เนาะ จับคู่ให้ 21 23 24 28 31 34 38 แล้วก็ 39 เนาะค่ะ เน้นให้ที่ 21 แล้วก็ 23 34 แล้วก็ 38 นะคะ FC เนาะ ได้แล้วเนาะ มาต่อของพี่พหัสค่ะ นี่ค่ะ ของพี่พหัสค่ะ ให้มาวิ่งรูด 1 กับ 4 นะคะ 1 กับ 4 เด่นที่ 1 รอง 4 ค่ะ จับคู่ให้ 14 15 16 18 43 45 48 แล้วก็ 49 เนาะค่ะ เน้นที่ 14 แล้วก็ 16 43 แล้วก็ 48 นะคะ FC เนี่ยค่ะ แนวทางฮานอยของพี่พหัสวันนี้เนาะ ให้วิ่งรูด 1 กับ 4 เด้อค่ะ เน้น 1 รอง 4 เนาะ จับคู่ให้ 14 15 16 18 ค่ะ 43 45 48 แล้วก็ 49 เนาะ เน้นให้ที่ 14 แล้วก็ 16 43 แล้วก็ 48 เด้อค่ะ FC เนาะ ของพี่พหัสค่ะ เอา ได้ของแต่ละเซียนแล้วค่ะ เอามาเทียบใส่กันนะคะ มาแคปหน้าจอนำกันค่ะ เทียบใส่กันว่าสามอาจารย์มีตัวใดตรงกันแน่เนาะ มาตัวใดคือกันแน่เนาะ เอาแคปหน้าจอเอานำกันไปเป็นแนวทางเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อจ้า แนวทางฮานอยของสามเซียนเด็ดๆ เนาะค่ะ ก็คือของเซียนโคราช ของเซียนเชียงใหม่ ของพี่พหัส channel เนาะ นี่ค่ะ ส่วนสายด่วนจาก กทม. เนาะค่ะ รอเที่ยงนะคะ หรือว่าบ่ายเนาะ เพราะว่ามาช้าทุกมื้อ ทุกมื้อของเลข มื้อเลขออกอยู่แล้วเนาะ นี่ค่ะ เอา ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้ว วันนี้ขอให้ทุกคนมีอำนาจบารมี นี่ค่ะ โชคลาภรุ่งเรืองเด้อค่ะ นี่ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคโชคหมานหมานไปนำกันวันนี้ มั่งคั่งร่ำรวยแน่นอนแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ องค์ปู่ศรีสุทโธ สีทองนะคะ อยู่ที่บ้านแล้ว วันนี้งวดนี้ต้องถูกรางวัลที่ 1 แน่นอนค่ะ นี่ค่ะ มารวยๆ ไปนำกันเนาะค่ะ FC คำแพงซี้ให้ 47 นะคะ 74 ที่ว่าเพ็ญฝันเนาะ เพ็ญเขียนมี 35 กับ 74 สองคู่ ให้คำแพงซี้ คำแพงซี้ให้ที่ 74 คู่เดียวเนาะค่ะ FC ผู้ใดมักก็ตาม ผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้เนาะค่ะ เอา นี่ค่ะ มั่งคั่งมั่งมี ร่มศรีสุขเนาะค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่ใจด้วยเนาะค่ะ FC เอาค่ะ สุดท้ายแล้วกะขอลา FC ไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอให้ FC ทั้งช่องทุกคนสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า คำแพงคนสวย มาสวัสดีจ้าก่อน ดื้อ กำลังดื้อเล่นกับเอื้อยเนาะ ตาม